ปูอัดจ้ะปูอัด สวัสดีจ้า ร้านสีคิ้วค้าชำพาชิมมาแล้วจ้า วันนี้เรามาชิมเรามาตำปูอัดกันนะจ๊ะคุณผู้ชม ตำปูอัดจ้า รสจัดจัดใส่พริกทั้งไร่ไปเลยนะจ๊ะ เรามาลงมือตำกันเลยนะจ๊ะตำตำเลยนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ พริกสดกระเทียมทั้งไร่เลยนะจ๊ะ ใส่ไปเลยจ้ะ แล้วก็ตำตำตำเลยจ้า ตำพริกหยาบแล้วเรามาลงมือปรุงกันเลยนะจ๊ะ นี่เลยจ้าอันดับแรกจ้า มะเขือเทศทั้งไร่ไปเลยจ้า ผงชูรสรัวๆเลยจ้า จะได้แซ่บๆ กุ้งแห้งฝอยก็รัวๆไปเลยจ้า จะได้อร่อยอร่อยนะจ๊ะ น้ำตาลก็ฉ่ำๆเลยจ้า จะได้หวานๆเติมความหวานนะจ๊ะ เติมน้ำปลาจ้า ไม่ต้องเยอะจ้า เดี๋ยวเค็มนะจ๊ะ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ เมื่อกี้นี้พูดผิดจ้ะคุณผู้ชม เติมเบาหวานจ้า ไม่ใช่เติมความหวานนะจ๊ะ เติมเบาหวานนะจ๊ะ ตามด้วยเส้นมะละกอนะจ๊ะ เส้นมะละกอก็มาทั้งไร่นะจ๊ะคุณผู้ชม ใส่ไปเลยจ้า ใส่ไปเลยจ้า คุณผู้ชมครับ อาจจะมีเสียงรถเสียงคนบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ บ้านอยู่ใกล้กับถนนจ้า อยู่ริมเลยจ้า นี่เลยนะจ๊ะ ตามด้วยมะขามเปียกทั้งน้ำทั้งเม็ดทั้งเนื้อเลยจ้ะ ใส่ไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ของแซ่บจ้า น้ำปลาร้านะจ๊ะ ใส่รัวๆไปเลยจ้า จะได้แซ่บๆนะจ๊ะ ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ ไม่ต้องตำนานจ้า เดี๋ยวเส้นเละนะจ๊ะ เส้นเละไม่แซ่บจ้า นี่เลยจ้ะ ตามด้วยปูอัดนะจ๊ะ ใส่ไปเลยจ้า คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ หอมมากเลยจ้ะ ปูอัดกระโดดจ้า ปูอัดยังไม่ตายจ้า ปูอัดกระโดดออกจากครกเลยจ้า น่ากินจังเลยคุณผู้ชม ถูกใจคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ถูกใจคลิปอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แซ่บแล้วจ้า ตักใส่ถาดเลยนะจ๊ะ ส้มตำจ้าส้มตำ รสจัดจัดใส่พริกทั้งไร่เลยจ้า ฝีมือแม่ค้าขายของชำนะจ๊ะ น้ำตำฉ่ำๆเลยจ้าคุณผู้ชม นี่เลยจ้ะ ตกแต่งด้วย ผักบุ้งนานะจ๊ะคุณผู้ชม หอมจังเลย แม่ค้าอะไรเนี่ยทำอะไรก็น่ากินไปหมด ขอชมตัวเองก่อนนะจ๊ะ แม่ค้าอะไรเนี่ย ทำอะไรก็น่ากินไปหมดเลยอ่ะ โอ้ย ล้นถาดแล้วจ้ะน้ำตำล้นถาดแล้ว มาชิมไหมครับคุณผู้ชม เข้ามาทักทายกันได้นะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะ แม่ค้าใจดีจ้า เข้ามาทักทายได้นะจ๊ะ แม่ค้าตำโชว์นะจ๊ะ ไม่ได้ตำขายนะจ๊ะ ตำโชว์อยากให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะจ๊ะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกันนะจ๊ะ จะได้ดูคลิปใหม่ๆ ทุกวันนะจ๊ะ ตำปูอัดจ้ะ ตำปูอัด รสจัดๆ ใส่พริกทั้งไร่ คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวขอตัวไปชิมก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันคลิปใหม่ เจอกันใหม่ เจอกันทุกวันเลยนะครับ แล้วขอขอบคุณคุณผู้ชม ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ ขอขอบคุณมากๆ เลยนะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ กันทุกคนทุกท่านนะครับ บ๊ายบาย